สิบ นางเอกสาว รับบทฝาแฝด ควบสองบทบาทในละครเรื่องเดียว มาเริ่มกันที่นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ เพียงแค่ออนแอร์วันแรก สาวคิมก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก สำหรับละครเรื่องสองเสน่หา ที่สาวคิมได้ท้าทายฝีมือ รับเล่นสองบทบาท ด้วยการเป็นฝาแฝดพี่น้องที่คาแรคเตอร์ต่างกันสุดขั้วเลยทีเดียว ต่อกันที่นางเอกสาวมินพีชญา ตัวท็อปของวงการ ที่เรื่องแรกก็รับบทหนักเลยทันที อย่างละครพื้นเมืองในเรื่องปลาบู่ทอง และอีกเรื่องที่สาวมินนั้นรับบทเป็นฝาแฝดคือสองนรี ที่นิสัยต่างกันสุดขั้ว ทำเอาคนงงกันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะสาวมินนั้นตีบทแตกกันทั้งสองตัวละคร และถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่เก่งมากมาย เอาอยู่ทุกตัวละครเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อกันที่นางเอกสาวชมพู่อารยา คุณแม่ซุปตา ก็เคยฝากผลงานการแสดงเป็นฝาแฝดในละครเรื่องไฟโชนแสง โดยละครเรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นที่สอง หลังจากที่สาวชมพู่นั้นได้ย้ายสังกัดมาช่องน้อยสี ด้วยเนื้อเรื่องที่ดราม่าฟาดฟันจึงกลายเป็นผลงานที่ถูกคอละครนั้นจับตามอง อีกทั้งยังเป็นผลงานที่สาวชมพู่นั้นได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ กับการได้รับทั้งบทร้ายและบทดีในเรื่องเดียว แถมยังทำออกมาได้ดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาที่นางเอกสาวอั้มพัชราภา อีกหนึ่งนางเอกตัวแม่อย่างสาวอั้มก็เคยได้รับบทฝาแฝดจากละครเรื่องสองเสน่หาฉบับออริจินอล ซึ่งเป็นบทฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้ว ในเรื่องนี้สาวอั้มก็ได้โชว์ฝีมือด้านการแสดงอย่างเต็มที่ จนกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นสำคัญของสาวอั้มเลยก็ว่าได้ ต่อด้วยนางเอกสาวเจนี่อันพาส ณ ป้อมเพชร คุณแม่สุดเซี้ยะอย่างสาวเจนนี่ก็เคยฝากผลงานการแสดงเป็นคู่ฝาแฝดในละครเรื่องแรงเงา แม้ในตอนแรกจะได้รับแรงกดดันสูง เพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครรีเมคที่มีนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างสาวแอนทองประสมเคยฝากฝีมือไว้ แต่สาวเจนนี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พาละครฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง จนทำให้ผู้จัดนั้นทำต่อภาคสองเลยทีเดียว ตามมาที่นางเอกสาวบัว นลินทิพย์ นางเอกสาวที่รับบทฝาแฝดในละครเรื่องคุณแม่สวมรอย ละครแนวโรแมนติก คอมเมดี้ ดราม่า แอคชั่น สืบสวนสอบสวน โดยสาวบัวนั้นเธอรับเป็นศรียาและศรีนา ฝาแฝดที่ปลอมตัวเข้าไปสืบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงพี่สาวของเธอ งานนี้สาวบัวทุ่มเทเต็มที่แสดงได้ดีทุกบทบาท ไปต่อกันที่นางเอกสาวริชชี่อรเนตร นางเอกสาวที่รับบทฝาแฝดในละครเรื่องซ่อนเงารัก ละครแนวโรแมนติกดราม่า ซึ่งสาวริชชี่นั้นรับบทเป็นทั้งขวัญเอยและขวัญมา อีกหนึ่งละครที่สนุกมาก และสาวริชชี่ก็แสดงดีจนแฟนละครนั้นติดเรียกชื่อเธอขวัญเอยขวัญมากันเลยทีเดียว ต่อมาที่นางเอกสาวมารีน่าสดานันท์ นางเอกสาวที่ได้รับบทฝาแฝดเป็นทั้งขวัญเอยและขวัญมาแทนสาวริชชี่ในช่วงหลัง แต่ก็ต้องปรบมือให้กับสาวมารีน่า เพราะเธอนั้นก็แสดงได้ถึงบทบาทมากเลยทีเดียว ต่อด้วยนางเอกสาวเบลล่ารานี นางเอกสาวที่รับบทฝาแฝดในละครแนวย้อนยุคอย่างเรื่องบุพเพสันนิวาส ซึ่งสาวเบลล่านั้นรับบทเป็นทั้งแม่หญิงกาลเกตและเกศสุรางค์ ต้องยอมรับเลยว่าสาวเบลล่านั้นแสดงได้ถึงบทบาทมากๆ จนทำให้แฟนละครนั้นติดละครเรื่องนี้กันทั้งประเทศเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ก็ขอรับบทฝาแฝดพี่น้องถึงสี่คาแรคเตอร์ในเรื่องเดียวอย่างกลิ่นกาสลอง สำหรับละครเรื่องนี้ก็ได้ครองใจคนดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะสาวญาญ่านั้นเล่นบทกาสลองได้น่าสงสารเอามากๆ ในขณะที่เล่นบทซองปีบได้ร้ายลึกแบบสุดๆ ไม่เพียงแค่คาแรคเตอร์ที่ต่างกัน สาวญาญ่ายังต้องใช้ภาษาเหนือตลอดทั้งเรื่อง แถมยังต้องเล่นเป็นผีกาสลอง และบทสาวสวยในยุคปัจจุบันอย่างพริมมี่นั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ